ก็สวัสดีครับผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับเมื่อนี้ ได้มีโอกาสนะครับ มาอยู่ เขื่อน บ้านดอนหันนะครับ เอา ลงไปเบิงเพิ่นหว่านแหครับว่า เป็นจังไดวิถีชีวิตของคนอยู่แถวนี้นะครับ เป็นไดตา <laughs> มาเบิ่ง มาจะโดนแล้วบ่ตา
มา สวยๆอยู่นะ
อืม ครับ ฝนบ่ค่อยตกน้ำบ่หลายเนาะ วันนี้ปลาครับที่เพิ่นหว่าน แหได้นะครับ เป็นปลาขาว นี่เป็นคลองส่งน้ำที่ ไปทั้งคลองดงแล้วก็คลองโคกนะครับ นี่ครับวิธีการ หว่านแหของเพิ่นครับ มี เสือกดึงขึ้นมาพร้อมนะครับ อันนี้มันไปคลองดงหรือคลองโคกจ้ะ
คลองลงไปทั้งบ้านแฮ
อ๋ออันบ้านแฮกับคลองโคก ขั้นขั้นคลองดงได้ป่ะนะออกนี่ป่ะทางนี้ คลองดงนะต้องออกทางนี้เนาะ
ทางตะเวนตกว่ะ
อ๋อครับ ตะกี้ผมมาเนี่ยบ่องอันบ่องรถอันจอดบ่องอันน้ำล้นมาเนี่ยบ่ทันมีเนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่ อ๋อครับ นี่ครับเบิ่งวิธีการหว่านแหของเพิ่นนะครับ
หลุด
อืม
หลุดตรงนี้
เออได้ปลาขาวน้อยครับ อืม ผมมายืนอยู่ที่เขื่อนบ้านดอนหันนะครับแล้วก็เห็นไอ้เพิ่นมา ซิกเบ็ดนะครับลักษณะการ เบ็ดนี่ก็คือเป็นสายนะครับเดี๋ยวผมจะถามไอ้เพิ่นว่าเพิ่นเอาเงี้ยอย่าง สำหรับซิกเบ็ดตรงนี้นะครับแล้วไอ้ผมขอถามเงี้ยได้ครับ ระวังครับ นี่ครับ นี่เป็น เป็นเหยื่อที่เพิ่นเอา ติดเบ็ดนะครับ อันนี้มีโทษนะครับไอ้มีอย่างส่วนผสมอย่างแน่ครับเนี่ย
มี ปลาร้า
อืมปลาร้าครับ
มีไข่
อ่า
มีตับ
อ่า
มีปลาลา
อ๋อ
มันหลายอย่าง
ครับ ไอ้ให้มันมีกลิ่น
ไข่มีกิน
อ๋อครับ นี่คือเอ่อเหยื่อที่เพิ่นหมักมาอยู่ แล้วก็ใช้ที่เบ็ดอยู่หน้าประตูเปิดปิดน้ำมองนี้นะครับ ครับ ปกติหลายบ่ได้หลายบ่
บ่เพิ่งมามันร้องเงียใช่หรอก
อ๋อครับ ถ้าปลามันกินมันเป็นจังไดครับ
จะบอดึงเลย
อ๋อมันมันจะดึงเชือกกินเขาเลย
เออเชือกเชือกเขากระตุกเลย
อ๋อครับ
เชือก
ปกติปกติเป็นปลาอย่างครับ
ปรากฏปรากฏ
เป็นปลากดครับอยู่ตรงนี้ครับส่วนมากที่ปลากดที่หลายนะครับ
ถ้าเขาคิดเบ็ด มันเป็นไอ้ ปลาโลดปลาปลา
อืม
ถ้าคิดเบ็ด ครับ
ครับอ๋อเบ็ดเป็นพันเนาะ
เพราะก็เป็นมัน เนี่ยใส่เดือน
ครับเป็นไส้เดือนที่เบ็ดเบ็ดแบบนั้นบ่เบ็ดเป็นพันแบบนั้นบ่
ว่าคันน่ะคันไม้ไผ่
โอ้พันไม้ไผ่
อ่า
เป็นเงือไส้เดือนครับพันไม้ไผ่
อ่านี่เขา
อายุบ้านอยู่แถวนี้บ่
มันล้อมกันเลยละเกิดเป็น
อ๋อ อ๋อรอบมื้อนี้แล้วเนาะ
สมมติเล็กเขามาช่วยเรียนหลายปี
อ๋อครับ
ก็ออกไป
ครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปทั้งหลังเขื่อนมั้งครับว่ามันจะเป็นจังไดครับในปัจจุบันนี้ครับ
คนหลังกันนะ
นี่เป็นทั้งหลังเขื่อนครับ ที่ส่งน้ำไปทั้งน้ำเซินครับ เวลา อ่าหน้าฝนนะครับน้ำหลายเนี่ยมันที่ท่วมมาถึงอ่าบริเวณสูงๆไปเลยครับ
เออคือ
นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิย่างลงไป อยู่ด้านล่างครับบ่งทั้งหลังเขื่อนนะครับไปเบิ่งวิถีชีวิตของ พี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาอยู่แถวนี้หากิน นะครับ นี่คือเป็นการ ยกสะดุ้งครับ นี่ขึ้นได้ขึ้นมาแล้วครับ ยกสะดุ้ง ทางที่ชันแน่จังน้อยครับ นี่เป็นวิถีชีวิต ของคน ชาวบ้านอยู่แถวนี้ครับ เอา นี่ครับเป็น อ่าทั้งหลังเขื่อนครับ นี่เป็นข้างหลังเขื่อนนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือผมได้ย่างลงมาข้างล่างนะครับ นี่เป็น บรรยากาศ ของ การหาปลาครับอยู่หลังเขื่อน เดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆครับ พ่อตาอยู่ไกลๆบนครับเพิ่น เอ่อขี่ ยางในรถครับแล้วก็ใส่ด่างนะครับ ที่ผม ตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้า อยู่ในช่วงของ หน้าฝนนะครับหรือว่าช่วงน้ำไหลเนี่ยบ่งนี้ก็สิท่วมไปเลยครับ จนว่าถึงบ่อง สันปูนนั่นเลยครับ แล้วก็ น้ำก็ที่ท่วมเลยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับ มื้อนี้คนเพิ่นก็บ่ค่อยหลายปานใดครับเพราะว่า ฝนมันก็ ห่างๆไปแล้วครับช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วช่วงนี้แล้วก็น้ำมันก็บ่ค่อยมีนะครับแล้วก็ คนหาปลาก็บ่ค่อยหลายปานใด นะครับ แต่ถ้า ช่วงน้ำที่มันท่วมหลายๆนะครับ เพิ่นสิมาหาปลาหลายครับเต็มไปเลยนะครับเป็นที่น่าสนุกสนานม่วนซื่นกันคือกันนะครับ พี่น้องบ้านเฮาอยู่ละแวกนี้แล้วก็อยู่ใกล้เคียงเพิ่นสิมาหาอยู่หากิน อยู่แถวนี้ครับ ปลาที่เพิ่นได้อยู่ ตอนนี้ก็คือ ที่มีเป็นปลาขาวน้อยนะครับ แล้วก็ที่เพิ่นซิดเบ็ดได้นี่ก็สิเป็นพวกปลากด นะครับ ครับเดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศไปรอบๆนะครับบ่อง นี่เป็น อุปกรณ์หาปลาชนิดหนึ่งนะครับให้ตัวนี้ครับ เพิ่นสิมีตะข่าย เป็นด่างนะครับเป็นวงกลมเฮ็ดเป็นวงกลมแล้วก็ มีด้ามไม้ไผ่ นะครับ น่าสิยาวประมาณ จักห้าถึงหกเมตรได้นะครับ นี่เพิ่น เพิ่นก็ที่จับไม้ไผ่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ยื่นลงไปบ่อง ประตูน้ำนะครับหม่องน้ำไหลตรงนี้ก็ เอาไว้ตักปลานะครับ นี่ครับ อ่าอุปกรณ์ตรงนี้ใช้ดีตอนที่เพิ่นเปิด น้ำมาหลายๆนะครับแล้วก็ เอาไว้ตักปลา นะครับ นี่เป็น ชุดระบบควบคุมครับการเปิดปิดของ ประตูน้ำครับ นี่ครับคือเป็นระบบเฟืองครับ มีชุด มีชุดควบคุม มอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งครับ นี่เป็น นี่เป็นมอเตอร์ครับ แล้วก็นี่ตู้สตาร์เตอร์ครับเป็นตู้เปิดปิดของ บาน ประตูน้ำนะครับ นี่ครับ มอเตอร์นี่ สิควบคุมนะครับ แต่ละประแต่ละประตูนะครับสิสิมีสิมีสี่บานแล้วก็มอเตอร์ก็จะมีสี่สี่โต นะครับ นี่เป็นด้านหน้าของ เขื่อนครับ น้ำที่ไหลมาจากทั้งพุ่นครับมาจาก เขื่อนจุฬาภรณ์ครับแล้วก็มาเก็บกักอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่ ชุดควบคุมเปิดปิดของประตูน้ำของเขื่อนบ้านดอนหันนะครับผมพามาเบิ่ง กลไกการเปิดปิดของบาน เปิดน้ำอยู่เขื่อนตรงนี้ให้เบิ่งกันนะครับ